พวกคุณเห็นอะไรไหม พวกคุณเห็นต้นส้มสองต้นใช่ไหมผลของต้นส้มก็ขนาดก็ไม่ต่างกันเนาะครับ แต่ว่าจำนวน อธิบายกันแล้วกัน ต้นทางซ้ายเนี่ยเป็นต้นเล็กนะครับ มีรากน้อยนะครับ ต้นทางขวาเนี่ยเป็นต้นส้มต้นใหญ่แข็งแรง แล้วก็มีรากที่กว้างนะครับ แล้วก็ใหญ่กว่า สิ่งที่พี่เอสกำลังจะบอกคือ ผลส้มเนี่ยมันเหมือนผลประกอบการที่เราได้จากการลงทุนเนาะ เวลาเราลงทุนเนี่ยมันมี2รูปแบบเนาะ มันมีสิ่งที่เราจะต้องหามานะครับ ก็คือ passive income กับ active income เนาะ ไอตัวที่เป็นผลส้มเนี่ยมันแทนเงินที่เราลงไปในหุ้นนะครับผลิดอกออกผลมาเป็นลูกส้มนะครับ นั่นก็คือเงินที่เราได้เวลาตลาดมันบวกเนาะ เราก็จะได้กินผลของมัน ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัส แล้วก็คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยโฟกัสเนี่ยก็คือ ตัว รากนะครับ ตัวผลส้มเนี่ยเป็น passive income เนาะ แต่ตัวที่ทำให้ passive income มันโตได้ดีนะครับ มันคือรากหรือว่าตัว active income นะครับ พี่เอสอยากให้ทุกคนลองคิดตามนะ คือ ถ้าเกิดคุณมีเงินเดือนต่อเดือนน้อย สมมุติว่าคุณเงินเดือนอยู่ประมาณ 10,000 บาท สมมุตินะ คุณเอาเงิน 10% ไปลงทุน นั่นเท่ากับ 1,000 ผลของส้มที่ออกมา สมมุติว่าคุณได้ 10% ต่อปี เอาเงิน 1,000 ไปลง คุณก็จะได้ประมาณ 100 บาทต่อปีนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ คนที่อยู่ทางขวาที่เขาเป็นส้มต้นใหญ่กว่า เขามีเงินเดือน 100,000 บาทนะครับ เขาเอา 10% มาลง นั่นก็คือ 10,000 แล้วเขาได้ 10% ต่อปีเท่ากัน เงินที่เขาได้นะครับ ก็คือ 1,000 บาทนะครับ เยอะกว่าคุณ 10 เท่า จริงๆ ถ้าพวกเราเป็นสาย passive investing นะ ก็คือเอาเงินเติมอย่างเดียว แล้วก็เป็นลงทุนระยะยาวนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้พวกคุณทำก็คือ นอกจากเลือกหุ้นที่ดี ซื้อในราคาที่เหมาะสม แล้วก็ถือให้ยาวแล้วเนี่ย อีกหนึ่งอย่างที่พวกคุณจะต้องทำก็คือการ ลงทุนให้ตัวเองนะครับ เพื่อที่จะหารายได้เพิ่มนะครับ การหารายได้เพิ่มเนี่ยหนึ่งเกิดจาก อาจจะทำธุรกิจ อาจจะมีรายได้2ทาง3ทาง4ทาง หรือว่าอาจจะไปศึกษาหาความรู้ลงทุนให้ตัวเอง เพื่อจะประกอบอาชีพที่2อาชีพที่3เพิ่มขึ้นมา หรือ อาจจะลงทุนให้ตัวเองในสายงานที่ตัวเองทำอยู่ เพื่อที่จะให้ตัวเองได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปในอยู่ในจุดที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ พอเงินที่เป็น active income ของคุณเพิ่มขึ้นอ่ะ เงินที่เอาไปลงในตลาดหุ้นเพื่อให้มันเติบโตอ่ะ มันก็จะโตเร็วตามนะครับ เป็นทฤษฎีต้นส้มของพี่เองนะครับ